เชิญครับผมมาซอ เชิญครับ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  เชิญครับผม
ปิดประตูสิ
โอเคครับ ล็อกด้วย อาซอล็อกรถหรือยังครับ ครับ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
บอกออฟบอกออฟ
อ๊อฟโอ๊ยไม่เปลวมันออกมา
บอกออฟ
ไปเอามันแม่
โอ๊ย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 เดี๋ยวมัน จูบจะว่าวะ
ไปเอามัน
โอ้ย
ไปตาย
มันลงมาแล้วนะ
มาพูดอะไรก็เกลียดแล้วเนี่ยเอาครับแม่
อ๋อ เสียของไลฟ์ไปหนึ่งกับเสียน้องออฟสเตทบัตนั่นแหละ เลี้ยง
มึงมีเงินมาเนี่ย
เออวะไปบ่ได้เอาเงินมาด้วยนี่แม่
โอ้ยขี่ได้ครับ
ดู
จะมีอย่างเนี้ยมึงส่งเงินกูเนี่ย
ระดับซออ่ะเอามาใจ
โอ้ยมีแต่ใบสลากว่ะ
อีหยังนี่
บ่มีเลยว่ะมันมีเงินมีแต่หวย
โอ้ย
เอาให้แม่เราบ่ล่ะ
ไปได้ล่ะเอาแบบใดเอา
เอาหวยได้บ่คะแม่
บ่ได้
โอ้ย
เอาใจกันเอาจกถงแล้วเอาใจไอ้มีเงินบ่
ขั้นดัก
โอ้ยได้ว่ะ
ขั้นดากเลยวะเอาสิใจเราจังไหนบ่นี่
มันจะเป็นยากไอ้เฮ็ดเหรียญไปจังซั่นละน้อง
สบาย
มีเงินมีเงินน่ะ
จะเป็นยากเนี่ยเดี๋ยวนี้
มาแล้วก็สบายใจใช่ล่ะ
โอ้ หวี
หวีเฉยอ่ะ
บ่ยากว่าเม็ดด้วยล่ะ
มันเป็นสไตล์มันเป็นสไตล์แล้ว
บ่ยากบ่
แม่ครับโอนเอาได้บ่ครับ
แม่บ่จักเฮ็ดบ่แม่แม่ว่าเป็นเจ้าของบ้านแม่เป็นพี่สาวเขา
โอ้
แม่บ่รู้จัก
โอนบ่ได้วันนี้
โอนบ่ได้วะ
ไปซะ
โอนบ่ได้
เอาขึ้นแม่เด้อ
เนาะ
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
เอาลอตเตอรี่ให้เราซะไปยังล่ะ
ลอตเตอรี่สิเด้ไม่มาถือเมื่อไหร่เป็นยังไงล่ะวันนี้
ได้แล้วเรียบร้อยโอ้
โอ้จบ
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง ใกล้ๆก็ใกล้ได้ปะครับ ยิ้มนะ
ป๊อบ บักอันนี้มันเกินไปแล้ววะ มึงเอามันหนีดูบอกหัวยองยอง หัวยองเอ้ย
เราเฟียหักดิโอ้ยสั่งเราเถอะ เดี๋ยวเบิ่งช่วงเราจะเก็บหัวเบิดมือเลย
เป็นยังวะ
ผมหยิก ใช่ โอเค ผมกลับก่อนด้วยครับ เอ้าป้าไปเจนุก เดี๋ยวผมมีธุระโอ้